สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Motor Master ช่องที่นำเสนอข้อมูลและรีวิวรถยนต์ที่น่าสนใจสำหรับคุณ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ Mazda สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ขนาดเล็กที่มาพร้อมกับการปรับปรุงใหม่ที่น่าสนใจมากมาย Mazda สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับโฉมใหม่เพื่อให้มีความทันสมัยและสปอร์ตยิ่งขึ้น โดยมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญทั้งภายนอกและภายในรถ ภายนอกของ Mazda สอง ใหม่มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการออกแบบกันชนหน้าและหลังใหม่ รวมถึงการเพิ่มสีตัวถังใหม่อย่างสี Glass Blue ที่เพิ่มความสดใสและโดดเด่นให้กับรถ ภายในห้องโดยสารของ Mazda สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงความเรียบง่ายแต่หรูหราด้วยการใช้วัสดุคุณภาพสูงและการจัดวางอุปกรณ์อย่างลงตัว หน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วถูกติดตั้งเป็นมาตรฐานในทุกรุ่น รองรับการเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้ผู้ขับขี่สามารถเข้าถึงฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Mazda สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตร ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบสาม แรงม้าที่ ห้าพันแปดร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาทีทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล Skyactiv D ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะที่สูงขึ้น ในส่วนของระบบความปลอดภัย Mazda สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการติดตั้งระบบความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกอิเล็กทรอนิกส์ อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ดี เอส ซี และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช แอล เอ นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบเตือนการชนด้านหน้าที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ สำหรับราคาจำหน่ายของ Mazda สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยมีดังนี้ รุ่น หนึ่งจุดสาม อี ราคา ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท รุ่น หนึ่งจุดสาม ซี ราคา หกแสนสองพัน บาท รุ่น หนึ่งจุดสาม เอส ราคา หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท รุ่น หนึ่งจุดสาม เอส Leather ราคา หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท รุ่น หนึ่งจุดสาม เอส ที ราคา หกแสนเก้าหมื่น บาท รุ่น หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ดี แอล ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาดังกล่าวเป็นราคาที่ได้จากเว็บไซต์ คอบรอด ดอท คอม ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ควรตรวจสอบราคาล่าสุดที่โชว์รูม Mazda ใกล้บ้านท่าน Mazda สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีรุ่นพิเศษที่น่าสนใจอย่างรุ่น Club Pop และ Rookie Drive ที่มาพร้อมกับการตกแต่งพิเศษเพื่อเพิ่มความโดดเด่นและสไตล์ที่แตกต่าง รุ่น Club Pop มาพร้อมกับสติกเกอร์ดีไซน์พิเศษ กระจกมองข้างสีขาวเซรามิกเมทัลลิกและฝาครอบล้อสีขาวเซรามิกเมทัลลิกรวมถึงหลังคาสีขาวส่วนรุ่น Rookie Drive มาพร้อมกับสติกเกอร์ดีไซน์พิเศษ สปอยเลอร์หลังสีส้ม Racing Orange กระจกมองข้างสีส้ม Racing Orange และฝาครอบล้อสีส้ม Racing Orange รวมถึงหลังคาสีขาวหรือดำ สำหรับผู้ที่สนใจ Mazda 2 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า สามารถเยี่ยมชมและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศเพื่อสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยของ Mazda 2 ใหม่ ขอบคุณที่รับชมรายการของเรา หากคุณชื่นชอบข้อมูลนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Motor Master ของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆในครั้งต่อไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ